วันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะครับ วันเสาร์นะครับ
อยากได้สีแบบไหนคะพี่ เต็มแบบอ๋อ
คนละรุ่น
อย่างนี้เวฟก็มีค่ะก็นี่เลยค่ะพี่เนี่ยสีเนี่ย
ใช่ครับ
มีเวฟมีหลายตัวค่ะถามได้
มีหลายตัวครับ ถ้าพวกนี้ก็สีชมพูสีอะไรพวกนี้ก็ไปใส่เวฟได้ครับ
ก็มี
ได้
ตัวไหนอีก
ได้ครับ แล้วก็
อันข้างหน้านี้ก็ได้
อันนี้ก็เวฟได้อันนี้ก็เวฟได้
แล้วแต่
อันนี้ก็เวฟได้ อันนี้ก็เวฟเหมือนกันนะครับ
เท่ากันว่าพี่ราคา
เวฟให้ ก็แล้วแต่ อย่างนี้950ครับ อย่างนี้1,390ครับผม อย่างนี้ก็2,000กว่า แล้วแต่ครับ แล้วแต่ตัว
เยอะ
ใช่ครับ แล้วแต่ตัว
ฮัลโหล
นี่นะครับลูกค้าดูโช้คดูอะไร
สองหลังครับซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ลูกอยู่
ยางกี่เส้น
บอกมาเลยก่อนเออ
ยางอ่ะ
ยาง
ของลูกค้า
ดี
เหมือนเดิม
นี่
เอา
ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวสั่งกับข้าวเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้ลูกด้วย
มี นอกสองเส้นในสองเส้น
อืม
ที่สำคัญนี่เลย
เอาแยกกันไหม
เดมเอายางกี่เส้น
แยกกัน
อ๋อ นี่ครับวันนี้
ยางนอกเอากี่เส้น
ยางนอกเอากี่เส้น
สองกระนอกไหน ก็สองเส้นไงหน้าหลังใส่เปลี่ยนในเขาคู่ไปเลย จะเปลี่ยนยังไงข้างหลังข้างหน้าไม่เปลี่ยนใส่ไม่พร้อมกัน
นะ อ่ะ ยังมียังจดยังเหรอ
ยางของพี่เขานี่ไง มีนอกสองเส้นในสองเส้นแล้วก็
เอาเบอร์เดียวกันเท่ากันเลยครับหน้าหลัง
มีอัน
เท่ากันเนี่ยพี่
เขาเอาเบอร์เดียวกัน
อ๋อ ได้ครับ นี่นะครับ
มีอะไรอีกไหมคะ
เอาอะไรก็ใส่
รับอะไรก็
อยู่ไกลไหมคะพี่
โอ้ยไก่อยู่
อยู่ไทยจ้า
ทับทันโน่นทับทันอุทัย
ทำทานมา
<laughs>
ก็
ธุระแถวนี้เหรอจ๊ะ
มาบ้านญาติวัดโพทอง
ญาติญาติอยู่เนี่ย
อ๋อ
หนองมะม่วงเนี่ย
อ๋อ
เอาอะไรก็เอาเอาแล้วแต่จะเอาอะไรก็เอา
ฮะ
เอาอะไรก็เอาจะได้สแกนจ่ายเขาทีเดียว
นู่นนะ เดินก็ได้เดินดูตรงนู้นนะ
เดินดูได้นะคะ ตรงนี้ก็ดูได้
อันนี้คิด ไม่ต้องส่งบิลนะ
เอาอะไรก็เอาเถอะแต่เรื่องเยอะจะรีบตังค์
เอิญ เดี๋ยวก่อน
เวลาว่างค่อยมา